เปิดอาณาจักรไร่เบญจรงคกุลของตั๊กเจ้าสัวบุญชัยบนเนื้อที่กว่า แปดร้อย ไร่ นับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่หลงรักในการทำสวนทำไร่สำหรับคุณตั๊กบงกชภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่ไหนตอนนี้มีลูกชายแล้วหนึ่งคนก็คือน้องข้าวหอมโดยล่าสุดคุณตั๊กได้พาไปเปิดบ้านสระบุรีโดยตั้งชื่อว่าอาณาจักรแห่งนี้ว่าอะไรเบญจรงคกุล ซึ่งมีไม้ป่านานาชนิดอาทิเช่นตะเคียนทอง สัก พยุง กันเกรา ยางนา พยอม พูนทรัพย์ และมะฮอกกานี ต้นไทรใบยาว ต้นจามจุรี และในวันนี้ทางทีมงานก็จะพาทุกท่านได้มาชมอาณาจักรของคุณตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีความอลังการสุดๆ